สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ อันนี้เราเทียบให้ดูนะครับ เป็นอีกเทคนิควิธีนะครับในการ ทำสี ก็คือบางที ถ้ามันถูกวิธีจริงๆเนี่ย การโปแล้วขัดเนี่ยเราต้องใช้ guide coat ซึ่งจะเป็นผงสีแดงนะครับ ปัดลงไป ที่บริเวณชิ้นงานของเรา แล้วเราก็ เอากระดาษทรายลูบปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าชิ้นงานไหนที่มันยังเป็นหลุมหรือว่าเป็นตามด ไอ้สีของ guide coat เนี่ยมันก็จะค้างอยู่ในหลุมทำให้เรารู้ว่าเราต้องโป๊ตรงไหนบ้าง แต่ถ้า เราไม่มี guide coat นะครับ ก็ใช้วิธี นำสีมานะครับ แล้วก็ พ่น นะครับ ให้มันเป็นฝอยละเอียดประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการขัดออก ถ้าบริเวณไหนที่มันยังเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นตามดอะไรต่างๆ เวลาเราขัดออกมาเนี่ย มันก็จะสีดำมันก็จะไม่ออกมา มันก็จะติดค้างอยู่ในรูทำให้เรารู้ว่าเราจะโป๊บริเวณไหนเพิ่มบ้างนะครับ ที่มัน เป็นตามดหรือว่าเป็นหลุมทำให้ชิ้นงานเราเรียบแล้วก็เนียน นะครับ อันนี้เป็นอีกเทคนิควิธี
ライダー仮面ライダーライダーライダー
นี่ครับ เวลาเรา ลูบ ตัวที่เราพ่นไว้ออกนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เอามือเราจะเห็นละบริเวณแบบนี้ ที่มันยังมีสีอยู่ในหลุม เราก็โป๊เก็บพวกนี้เอา นี่คือเทคนิควิธีการไล่ตามด แบบง่ายๆนะครับ
ジャンプライダーキック仮面
นี่นะครับ นี่ ตรงนี้จะสังเกตง่ายๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ บริเวณนี้ถ้าเราลูบไปเนี่ย เหมือนจะดูเรียบ แต่เห็นไหมครับ มันจะมีตามด ที่ขัดยังไงก็แล้วแต่ลูบยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ลง เห็นไหมครับ นี่คือบริเวณที่เป็นหลุม เราก็จะโป๊เก็บรอยตามด แล้วก็ชิ้นงานคุณก็จะออกมาเนียนครับ
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプライダーキック仮ライダー仮面ライダーライダーライダー。
นี่ครับระหว่างที่เรารอสีโป๊เซ็ตตัว ขออนุญาตนำ เรามดแดงของเราไปที่ ร้านพี่สายันก่อนดีกว่าครับไปให้พี่เขาเปลี่ยนชุดไฟให้ใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องมันติดเดี๋ยวได้กลับมาทำสีแล้วก็ลุยกันต่อครับกับไอ้มดแดง
Let's go 真紅のマフラーライダージャンプライダーキック仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。迫る初夏恐怖の軍団。
นี่ไปหล่อเฟรมมาแล้วไม่มีรูปพี่ยันดูด้วย
เอ้ยผมเห็นแล้ว
อ๋อครับ โอเคได้ครับนี่พี่ยันไป เดี๋ยวล้างคาบิวมาเรียบร้อยแล้วแหละพี่
ทำให้ขี่ได้ก่อน
ไม่พี่ยันแล้วแก้นี้เนี่ย คืออย่างนี้ คือผมต้องไป
ไฟไม่ต้องใช้
ไฟไม่ใช้ไฟไม่เอาเลยไม่ต้องใช้ไฟ
ครับ อ่ะเริ่มจาก
นี่ คือจะโยงเบรกยังไงให้มันมาอยู่ตรงนี้พี่ เพราะไม่งั้นท่าขี่มันไม่ใช่มดแดงไงมันต้อง แต่เกียร์ได้ใช่ป่ะเกียร์โยงมานี่ฮะ
ต้องใส่เกียร์โยง
มาหลัง นี่ครับเรามาหา
ไม่มี
พี่น้องผู้เชี่ยวชาญของเราพี่สายัน พรุ่งนี้มาเอารับรองเฟี้ยวเสร็จ แจ่ม
เฮ้ย
迫る初夏地獄の軍団我らを狙う黒い影世界の平和。
แต่วันนี้บอกนัดพ่นสีอะพาไปร่อนไหนเนี่ย
ใส่แว่นตาดำมาทำไม
คืนไงเลิกดึกไงเห็นนัดพ่นสีมานอนรอที่ออฟฟิศเนี่ย
เนาะ ไหนเปิดตาได้นอนน้อยตาดำหรือเปล่าเราอะนะ
ไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่ทีแรกนัด
งานเงินนี่โหพอถึงออฟฟิศนี่ต้องลากออกมา
ทีแรกว่าจะพ่นสีไงวันนี้ไอ้เปลือกไอ้มดแดงอะ
เออ
ใช่ไหม นี่เลยตัดสินใจ เมื่อกี้เอาไปทิ้งไว้ที่ร้านไฟเบอร์อีกรอบหนึ่ง ให้เขาเปิดโมคือแม่พิมพ์อ่ะเป็นแบบไว้
ว่าแล้ว
นะ
ต้องพาไปดูใช่ไหม
ดีใจอะไร
ก็เห็นทีแรกบอกจะทำแบบ limited EP 7อะไร
Limited Edition
ไอ้คันเดียวแล้วทุบบล็อกทิ้งเลยอะ
จริงก็อยาก
จานไม่เห็นใจพวกเด็กวัยรุ่นที่เขาอยากจะเล่นบ้างเหรอว่ามันทำยังไงยังไงอะไรยังไงมาไง
เราจะพาไปดูว่าวิธีการทำเดี๋ยวไปถามเขา เพราะไอ้คนที่จะทำอันเนี้ยมันก็คือคุณไงแต่คุณก็ไปถามเขาว่าไอ้วิธีทำถ้ามีโมแล้ว
อ่า
วิธีการทำแบบไฟเบอร์ออกมาเนี่ยมันทำยังไง
อืม
เข้าใจไหม
นี่จะพาไปที่ไหน
พาไปร้านกลับไปร้านไฟเบอร์อีกรอบนึง
อันดับแรกเดี๋ยวแวะร้านเลข7ก่อนนะ
นั่นแหละ
เลี้ยงกาแฟด้วย นะ
ตีน
เพิ่งตื่นครับ
นี่ไงไซโกะ
อืม
ชิ้นงานที่เราเตรียมไว้ตอนแรกโก้ครับไอ้พวกอย่างนี้ถ้าเราจะเปิดโมเนี่ย ควรจะต้องเก็บพวกนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นงานจริงเนี่ยเราปิดมันก็ไม่เห็นแล้ว
ใช่ ไม่เห็น
แต่ถ้าเปิดโมแล้วต้องทำให้เรียบร้อยกว่านี้หน่อย
ใช่
ยิ่งเราทำแบบได้เนียนเท่าไหร่โมเรามันก็จะสวยขึ้นเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
นี่ไงครับเราเห็นใจคนทางบ้านเผื่ออยากได้
เพิ่มรายละเอียด อ่า
ยังไงติดต่อผ่านใจโกมาได้เลยนะแบ่งคนละครึ่งนะ
ครับ ไม่มีอ่ะ
ทีนี้ถ้ามันมีโมแล้วโกวิธีการทำมันก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ยากแล้วผมก็ทำเองได้ผมสอนให้
อ๋อ
ไม่ยากเลยเดี๋ยวสอนให้รอเองได้เลย
จริงป่ะ
เฮ้ย
จริง
โอ้โหขอบคุณมากโก
โอ้
นี่เราได้วิชามาอีกหนึ่งแล้วโกจะสอนวิชา
<laughs> จริงๆ เออ
การ
ขอให้มีโมอย่างเดียว
อันนี้ง่ายแล้วครับทำไฟเบอร์แล้ว
ง่าย ถ้ามีโมอยู่แล้วล่ะเราทาเองอะไรเองได้ หล่อเองได้รีดน้ำยาลอง
นี่ความฝันในลูกน้องผมจะขายอันเป็นหมื่นเลย
เลได้ เฮ้ยแต่ไอ้รถไอ้คันเล็กๆนั่น
ออกตัวให้อีกแล้ว
อ่ะฮะ
อะไรฮะ
ลูกค้าซื้อมา8,000 กว่าที่ผมก๊อปไว้รถอะไรไอ้ที่ครอบถังทีอ่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์เหรอ่ะโก
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็เขาไม้ทำผมบอกผมก๊อป <laughs> ผมก็อันนี้เลย
ทีแรกก็ทำ limited ไงก็คือคันเดียวทิ้งเลย
ไม่ได้เดี๋ยว
ทีนี้ไม่ได้ดู
เจอคน
ใช่ไหม
ว่าทำท่าอาจารย์จะมาเล่นอะไรพวกนี้แน่ๆเลย
ไปแล้วประกอบสวยไปแล้วไม่มีใครให้ถอดแล้ว
เห็นยืนยิ้มยิ้มหนวดเฟิร์มอย่างเงี้ย ในสมองเนี่ยไปไกลแล้วเชื่อดิ อะไรไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไร
นินทาไซโกะ
เชื่อผมไหมครับคุณผู้ชม
จริงเทปนี้เราเลยจบในตอนไม่ได้แล้ว ต้องไปต่อตอนหน้าแล้ว
เอาใจเย็นดีกว่าถ้าเป็นแบบอย่างนะ
เดี๋ยวได้ก็โกจะสอนเทคนิค การ ทำไฟเบอร์ให้เราด้วย
ของเก่ายังเรียนไม่หมดเลยจะเอาของใหม่มาให้เรียนอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ライダー。迫る諸漢悪魔の軍団、我が友狙う黒い。
นาย เฮ้ยนาย
ไม่กัดไม่กัด
นายมานี่ดิ
ชื่อดิ๊กชื่อดิ๊ก
ดิ๊ก นายสักที่ไหนมา นายสักได้โหดมากเลยเราว่าเราโหดแล้วนะ หันหน้ามองกล้องหันหน้ามองกล้องซิ
เรียกดิ๊กยังหันเลย
ดิ๊ก ทางเดียวกัน หน้าตาไม่ค่อยรับแขก ยินดีที่ได้รู้จักนะ สักโหดกว่าผมอีก นิก นาน
恐怖の軍団。
กลับไปอาบน้ำมาใช่ไหมเนี่ย อยากรู้วิธีทำโมใช่ไหม
อ่าฮะ
นี่อ่ะให้ต้นอธิบายให้ฟัง นี่คือการทำแบบไว้ก่อน อันนี้คือการทำบ่ารับ
ครับ
ติดกระดาษเหรอ
เป็นกระดาษ
กระดาษรู้ว่าทำไมต้องทำบ่า
ทำไม
นะ
ไม่รู้
มันจะได้มีขอบไงโมอ่ะ
ครับ
เข้าใจว่าเวลาเราเลเราจะได้รู้ขอบจะได้ตัดง่าย
นะ
อ๋อ
เข้าใจยัง
อือฮะ
นี่คือลักษณะคือเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติปุ๊บพลิกมาข้างในเรียบเสร็จปั๊บลงแว็ก
อ่า
ครับ
เสร็จปั๊บ
ก็
ชั้นหนึ่งแล้วก็
เอาแปรงกันถ้ำทา
เรียกว่าอะไรนะน้ำยาอะไรนะพันถ้ำกันถ้ำ
ครับ ครับแปรงกันถ้ำ
ฮะ
แปรงกันถ้ำ
การห้าม
แบงกันถ้ำ กระท่อมแบงกระท่อม
ไม่ใช่เอาแต่
<laughs>
ทา
ใช่ทาครับ
แล้วก็ใช้ใย
ทาสัก สองรอบ
นี่
รอบแล้วก็ใยอันนี้กี่รอบ
ทาสองรอบ อันนี้ก็ถ้าเราแต่จะเอาหน้าหน่อยก็
อันนี้ลง หนาก็ 3 2 รอบพอ
สอง
ไอตัวนี้ช่วยอะไรแข็งแรง
อันนี้ก็คือใยไฟเบอร์ไง
อันนี้คือใยไฟเบอร์พี่ ครับแต่ว่าถ้าเราไม่ลงตัวนี้มันจะกรอบ
ก็จะคืออย่างเงี้ย
ครับตัวนี้ทำให้เหนียว
เรียนรู้ไว้เดี๋ยวกลับ
อ๋อ
ครับ
ไปทำที่สตูจริงๆอันเนี้ยเราจะข้ามแล้วนะ
อ่า อ่า
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันมีคนถามเราในแฟนเพจว่าแบบเฮ้ยพี่อยากรู้วิธีการทำ
ครับ
อ่า
ใช่ครับก็ได้บอก
อธิบายให้ฟัง นะครับก็
迫る初夏地獄。
ไอ้โกะ คุณดูง่ายๆไหม
อ่า
คืองานน่ะเราใช้แค่นี้ถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่เนี่ยเราต้องทำบ่าออกมา
อ่า
นี่คือเวลาเราทำถ้าเราประกบจากด้านนอกมาพอหงายมาเสร็จปั๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างในมันจะเรียบเห็นป่ะ
อ่า อ่า
นี่แล้วเดี๋ยวเวลาเราทำเราก็แว็กลงอันนี้
ใช้งานก็คือ ข้างในใช่ไหม
แล้วก็ค่อยๆเอาอันนี้ปึ๊บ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 
แปะ ไล่ฟองอากาศ
ด้านนอกมันก็เรียบ
ทาน้ำยากันดั้ม
พันอะไรพันถ้ำ
นั่นแหละ
<laughs> อย่างเงี้ยอันนี้คือโมเหมือนกันเห็นป่ะข้างในมันก็เป็นแบบนี้
อ่ะ เวลาใช้ข้างใน
ใช้ข้างในมันเรียบเข้าใจยัง
ขนาดก็นิดหน่อย
ประกบขนาดมันก็จะผิดกันนิดเดียวไม่เยอะไม่มีนัยสำคัญ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไอเดียเลยแล้วว่าใครจะเอาไปแปลงทำยังไงจะตัดตูดให้สั้นจะไปขยายจะนู่นจะนี่ทีนี้ง่ายแล้วเพราะมัน
อ่า
ใช่ครับ
เป็นประกบ
ใช่
เข้าใจยัง
อ่า เป็นหนูถ้าฝึกทำนะหัดทำพวกของเล่นก่อน
เหรอ อย่างนั้นเลยอ่ะ
พวก DIY
จริงๆงานแบบนี้เราไม่ห่วงวิชาหรอกเราก็สอนกันได้นะเผื่อมีใครเอาไปเล่นกันเอาไปทำกันเองแบบใช่ไหม
อืม อ่า
แต่ถ้าใครสนใจก็ซื้อเราก็ขายนะ
ขาย
ฮะ
บวกให้ด้วยนะ
ฮะ
<laughs>
แต่โมนี่อยู่ที่เราเลือกสีใช่ไหมเป็นสีอะไรก็ได้ถูกป่ะเราผสมแต่นี่เราเอาสีแบบเห็นชัดๆหน่อยสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
สีฟ้า
ใช่ครับสีฟ้าจะเห็นชัดหน่อย
มันมีสีฟ้ากับสีดำ
เฮ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวดูไว้ดูตอนต่อไปบ้างนะ
กักกัก
恐怖の軍団、我が町狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go Go Let's go 緑の仮面ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー。